สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราก็เมื่อเช้านะคะ โบให้ช่างนกนะคะ ไปเอ่อ ใส่ชั้นวางของให้นะคะ ทุกคนก็จ่ายไป สองพัน บาทนะคะ จ่ายไปแล้วค่ะ ดู โล่งเลยค่ะ เจ้าน้ำโชคไม่อยู่นะคะ ทุกคนเจ้าน้ำโชค เอ่อไปขนวัวนะคะ ขนวัวที่คอกนี่แหละค่ะ คอกพ่อแล้วก็คอกเสเนกนะคะ ก็น่าจะได้ หนึ่งพ่วงนะคะ ทุกคนก็เฮงๆปังๆนะคะสำหรับเท่าแก่นะคะ เขาเรียกนายฮ้อยนะคะ ทุกคนก็รถเสนีก็ไม่อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากดูคลิปก็ช่องเจ๊นาน่าเพราะว่าโบไม่ได้ไปถ่ายนะคะ ไม่ได้ไปถ่ายนะคะ พี่น้อง ข้าวลูกนะคะข้านอน เดี๋ยวล้มเด้อ เดี๋ยวโบจะพาไปดูร้านนะคะที่ จัดใหม่นะคะ เมื่อเช้าก็ยังรกอยู่นะคะอันนี้เราจัดใหม่เดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูร้านกันนะคะ บ่มีหยังโดก เดินมาดิ เนี่ยรถช่างนี้ ช่างนี้ว่าสันรถเซนี้ก็ไม่อยู่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราพามาดู เอ่อ ร้านใหม่ของเรานะคะ ก็ลงทุนไปเยอะอยู่นะคะสำหรับ การ เปลี่ยนแล้วก็การ เออเปลี่ยนนั่นแหละค่ะ เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะทุกคนคือแบบโบแบบ ลงทุนกับร้านค่อนข้างเยอะนะ เป็นหลักหมื่นนะคะ หลังจากที่ ซื้อ ซื้อของ เอ่อพวก เดี๋ยวจะมาไล่ให้ดูนะคะ ว่าซื้อเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะ เข้ามาเริ่มแรกนะคะ ก็จะเจอชั้นนะคะทุกคน ไปซื้อมาเมื่อเช้านะคะ หมาดหมาดตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นไอ ถุงใส่อ่าเชือกมัดฟางห้อยตรงติ่งอยู่ตรงมุมนี้นะคะ โบก็เปลี่ยนนะคะให้เป็นชั้นเนาะชั้นนี้โบซื้อมา เอ่อเท่าไหร่เนาะ ซื้อมาในราคา หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะนี่มันมีล้อด้วยนะทุกคน โบก็เก็บไอ้พวกนี้โบก็ล้างนะคะ ล้างเพิ่งล้างเสร็จนะคะ ก็มาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะอันนี้ก็ที่คว่ำจานอยู่แล้วนะคะ ที่มีอยู่แล้วเนาะ ถัดมานะคะ ชั้นนี้ก็จะเอาไว้ใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวขอนั่งก่อนนะทุกคน ชั้นนี้ก็ไว้พวกแก้วนะคะ ฝานะคะ แล้วก็พวกหลอดถุงเราก็สต็อกไว้แล้วเอามาไว้แบบนี้ มันเพื่อความสวยงามทุกคนเป็นระเบียบดีกว่า เมื่อก่อนนะ โบบอกว่าเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็ นี่เลยนะคะ ไปซื้อมาหมาดๆพร้อมกับชั้นเลยนะคะก็จะเป็นเอ่อ กล่องนะคะลังนะคะเอาไว้ใส่พวก ของนะนี่ ทุกคนที่อยู่ในถุงเนี่ยคือหนูมันกัดหนูมันแทะ เนี่ย โบซื้อมาทุกอย่าง แทะหมดกัดหมดล่าสุดเมื่อเช้ามาดูร้าน เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้เปิดร้านใช่ไหมคะเมื่อเช้ามาดูร้าน มันกัดถุงนมโบหมดเลยแล้วนมมันมันโดนอากาศมันในนี่ไม่ได้แช่ใช่ไหมนมบูดไหม ก็เลยตัดสินใจไปซื้อมาอันนี้ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะในโรตัสเนาะมีขามีไอ้ล้อลากด้วยเนาะ มาแล้วก็ชั้นนะคะนี่ชั้นนะคะเป็นสไตล์แบบนี้นะคะ ชั้นนี่ก็สองร้อยกว่านะคะชั้นนะคะเมื่อวานโบไปซื้อมาเนาะแล้วก็เอามาไว้ เอามาตั้งที่บดกาแฟนะคะที่บดกาแฟเนี่ยโบซื้อเอ่อแปดร้อยกว่านะคะ ที่บดกาแฟเนาะแล้วก็พวก พวกโหลนะคะโหลแก้วนะคะโหลเอาไว้ใส่นะคะมีของใส่อยู่นะคะแต่ยังไม่ใส่น้องเดี๋ยวรอก่อนนะคะ หันมาทางนี้ก็จะเป็นเครื่อง เอ่อชงกาแฟนะคะแบบ อัตโนมัติเนาะทุกคนเออนะคะ รูลามาเห่านะคะก็ประมาณอยู่สองพันกว่านะคะ กว่าไม่รู้กว่าเท่าไหร่นะคะ <laughs> แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวกเครื่องใช้นะคะ ปกติอันนี้ก็จะเป็น เครื่องปั่นนะคะเครื่องปั่นนี่ตอนนั้นโบซื้ออยู่ประมาณพันสอง พันสองนะคะทุกคนแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ที่โชว์น้ำอันนี้ที่วางแก้วนะคะนี่ที่คว่ำแก้วเนาะคือความตรงนู้นมันมันแห้งแล้วเรามาไว้ตรงนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นชั้นวางของอีกหนึ่ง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 ชั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะอันนี้ที่มันเจาะถุงขาดนะคะ ผงคอฟฟี่เมทเนาะเออนะคะได้อันนี้มาปุ๊บโบก็ใส่เลยอันนี้เป็นเกลือนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกใส่ถุงใส่อะไรนะคะ โบว่ามันมันมันดูเรียบสะอาดตาขึ้นนะคะ มันก็เป็นร้านเล็กๆนะคะความฝันของโบข้างล่างก็จะเป็นพวกเออ น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะไว้นะคะสุกอันนี้ก็ไว้ที่เคาะชาเคาะกาแฟอันนี้ก็จะเป็นนมสต๊อกนมแล้วก็โซดานะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะมีปลั๊กใหม่มาด้วยเมื่อเช้านะคะ ก็โอเคนะโบว่าเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนะคะทุกคน ให้ดูมุมกว้าง ส่วนตรงนี้นะคะเนี่ยตรงเนี้ยโบจะไป สั่งผ้านะคะเป็นลายกาแฟลายเมล็ดกาแฟ เอามาติดไว้ เวลานั้นน่ะฝนมันสาดไหมทุกคนเออนะคะฝนสาดมาตรงนี้ก็จะมีผ้าคลุมนะ มองคิดในการไกลนะ มันก็จะเปียกนะคะเดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่ มีมุมเล็กๆนะคะ ไม่แน่ในอนาคตนะทุกคน ก็จะดูดีสวยขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไม่รกรุงรังนะคะทุกคน เฮ้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะถามว่าขายได้ไหมมันก็ได้เลยค่ะ วันละสองสามร้อยนะคะก็ พออยู่ได้นะคะประมาณก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนข้างหลังนี่ก็ ดูก่อนนะคะว่าจะใส่เป็นผ้าลายอะไรเนาะก็จะให้เชือกให้ช่างยิง ยิงน็อตยิงน็อต ไม่จะทำแบบมันจะมีไอ้ที่ว่าเป็นผ้าม่านนะทุกคนเลยแบบรูดได้เปิดได้ปิดได้อะไรเงี้ย เวลาฝนสาดอะ ผ้ามันเปียกก็จริงแต่มันก็ผึ่งผึ่งหายนะคะ ข้างหน้าก็จะทำเหมือนกันเป็นม่านนะคะเป็นม่านแบบปิดเปิดได้นะคะ เวลาเราเปิดร้านเราก็ เลื่อนม่านมาไว้ เลื่อนม่านมาไว้ฝั่งหนึ่งถ้าเวลาปิดแล้วก็เลื่อนม่านปิดไว้นะคะ เลื่อนแบบ เป็นเชือกอะนะทุกคนอันนี้แค่ความคิดนะคะ คือเดือนนี้โบลงทุนกับ ร้านกาแฟค่อนข้างเยอะอยู่นะคะเป็นหลักหลักหมื่นเลยนะคะ ก็ ขายขายมาก็ได้เงิน ได้เงินก้อนอยู่หนึ่งก้อนนะคะแต่โบเอาเอามาใช้ในครัวเรือนนะคะก็คือหยิบเงินยืมเงิน ร้านนะคะมาใช้ในครัวเรือนช่วงที่โบช็อตเนาะ จิแมนนอนบ่อิ่มค่ะขอโทษขออภัยนะคะแบบสไตล์โบเลยนะคะหาวก่อนค่ะพี่น้องหาวดูตา ตาเยิ้มเพิ่งตื่นนะคะ <laughs> ก็ เรามองอนาคตนะ โบคิดอย่างนี้นะคะว่า เราชงเป็นแค่กาแฟกาแฟเนสเนสกาแฟกาแฟเนสแบบเนี้ย โบให้ดู แบบนี้นะคะโบชงเป็นแค่แบบนี้นะคะแบบนี้ โบก็เลยแบบเออทำไมเราไม่ชงกาแฟสด กาแฟสดเมล็ดกาแฟสดคั่วนะคะเรามาเอาบดแล้วก็ใส่เครื่องนะคะ การชงกาแฟนะคะทุกคน กว่าโบจะเป็นก็ ก็นานอยู่นะก็ฝึกนานอยู่ก็ลงทุนซื้อเมล็ดกาแฟ ก็ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ค่ะเราจะอยู่กับที่ไม่ได้นะคะเราต้องพลิกสูตรพลิกแพง แล้วก็ กาแฟสดเราก็เป็นร้านเล็กๆเราก็เอาแค่เครื่องเล็กๆนะคะไม่ไม่ได้เอาเครื่องแบบราคาเป็นหมื่นเนาะ ก็ถือว่าขยับมาเพิ่มความรู้เก็บความรู้ศึกษาเยอะกว่าเดิมนะคะลองทำลองผิดลองถูกนะคะ ตอนนี้ก็ พอใช้ได้นะคะสำหรับพี่ๆที่ กิน กาแฟสดนะคะแกก็บอกว่าโอเคพอใช้ได้แล้วนะคะพอพอขายได้แล้วนะคะสำหรับกาแฟสดร้านโบนะคะโบจะขายอยู่ที่สามสิบบาทนะคะหนึ่งแก้วนะแก้วสิบหกออนนะคะทุกคนส่วนกาแฟทั่วไปเนสนะคะแก้วละยี่สิบบาทแก้วยี่สิบสองออนนะคะ น้ำทุกอย่างก็แก้วละยี่สิบบาทนะคะแก้วยี่สิบบาท แก้วยี่สิบสองออนนะคะส่วนปั่นนะคะโบก็ขายอยู่ในราคา ยี่สิบห้าบาทนะคะเพราะว่ามันเป็นปั่นเนาะอืม โบก็ว่าแล้วก็แก้วสิบบาทของเด็กก็ประมาณสิบสี่ สิบห้าออนนะคะสำหรับแก้วนะ ก็ยังขายอยู่นะคะแก้วสิบบาท <laughs> ก่อนนี้โบก็พานะคะพามาดูนะคะร้านเล็กๆความฝันเล็กๆเคยฝันว่าอยากมีร้านเป็นของตัวเองนะคะก็ วันนี้ก็ ทำตามความฝันของตัวเองนะคะไม่คิดไม่ฝันว่า ตัวเองจะมี จะเปิดร้านขายน้ำไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีร้านเล็กๆเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเรายังมีความฝันอยู่เราก็ ทำตามความฝันที่เรา เราอยากทำนะทุกคนถึงกับว่ามันจะผลสำเร็จมันจะช้าแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากับตัวเรา นะคะทุกคนโบภูมิใจนะที่ตัวเองอะมาถึงจุดนี้ถึงจะไม่มีเก็บก็ช่างหากินไปวันๆแต่โบก็ภูมิใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่โบหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เรายืนด้วยลำแข้งตัวเองไม่ต้อง พึ่งใครอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็พามาดูร้านเล็กๆน่ารักน่ารักตุมุติมิตุปุตะปิตุปุตะปะนะคะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พาเป็นเจอ กันคลิปหน้านะคะทุกคนสบายดีสวัสดีค่ะ